สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวี ทุกคนเลยนะคะ เราก็มาตามกันต่อกับสูตร 3 ตัวของเย็นจิตพรทีวีนะคะ FC อย่าลืมนะคะที่เห็นอยู่นี่คือสูตรของสาวดำค่ะเขียนไว้ชัดเจนนะคะ สูตร 3 ตัวบน สูตรสาวดำ3 ตัวบนมีเลขอะไรบ้างที่สาวดำวงกลมไว้หมายถึงชอบนะคะ เป็นสูตรที่2นะคะแล้วก็ถ้ามีเลข5ตัว4ตัว6ตัวก็จะเป็นเลขที่มี2ตัวบนล่างด้วยนะคะ ถ้าเข้า3ตัวก็จะเราก็จะถูก2ตัวบนด้วยนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะเลขเด่นงวดนี้ก็จะมี3 8 0 7 5นะคะ ตามความชอบนะคะตามความชอบใครที่ชอบก็ จัดไปนะคะ ใครที่ชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องจัดนะคะเราก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจัดเนาะค่ะ เราไม่ต้องซื้อเราไม่ต้องจัดเนาะดูนะคะสูตร3ตัวบนค่ะ สูตรของสาวดำนะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ สูตร ยังไม่ได้ดูสูตรหนึ่งไปดูสูตรสองไม่เป็นไรนะก็จะมี3 8 0 7 5นี่คือเป็นเลขเด่นมีใน5ตัวนี้มีเลขตัวที่ท่านชอบไหมคะ มันก็จะมีแค่10หางนะคะเขียนไว้ชัดเจนนะคะว่า10หางนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่1ค่ะแคปไว้นะคะจะได้รู้นะคะว่า พอหวยออกมาเราจะได้รู้ว่าสูตรเข้าหรือเปล่านะคะ สูตรนี้เลขเด่นก็จะมี50276ค่ะ50276นะคะ เลขเด่นนะคะ ก็จะ ตัวชัดเจนดีนะคะขยายดูได้เลยนะคะ สูตรสาวดำค่ะ3ตัวบนนะคะเลขเด่นนะคะนั่นที่สาวดำเขียนไว้ให้สูตรที่1นะคะ เลขเด่นสูตรที่1นะคะแล้วสาวดำก็อันนี้มันจะมีเลขอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเลข เดี๋ยว โทษจ้ะอุ้ย เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาทำการ จะดูว่าเลขสูตร 0นี่เป็นหลักนะคะก็จะเป็น05นะคะ จ้ะ05แล้วก็มี7นะคะ057 057อีกอันนึงเป็น38นะคะ อีกอันนึงเป็น26นะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะเอามาสลับกันทำเป็นสูตรอีกนะคะ กะว่าไม่ให้หลุดนะคะกะว่ายังไงก็ต้องให้เข้าภายใน3ตัวในสูตรไหนก็แล้วแต่ที่เราจะจับสลับกันนะคะ ทีนี้ก็มาเป็น อาจารย์พรนะคะสูตรใหม่เดินดีนะคะสูตร10บน10บนล่างนะคะสูตร10บนล่างเนี่ยไม่เคยหลุดของอาจารย์นะคะ นี่ชัดเจนดีนะคะค่ะ สูตร3สูตรสูตร หน่วย10ร้อยนะคะ อาจารย์พรก็ชัดเจนนะคะท่านเขียนมาเลยนะคะว่ามาบนล่างก็คือ03 23และ53ค่ะ นะคะ พิจารณาดูนะคะเขียนไว้ชัดเจนค่ะหน่วยหลักหน่วยจะมี6มี7มี5มี3นะคะ หลัก10ก็จะมี0มี2มี5หลักร้อยนะคะก็จะมี7กับมี3ค่ะ มีจักตัวเลย แม่นแล้วนั่งเบิ่งดู <laughs> มีจักตัวน้องเพิ่น ของอาจารย์ที่มีจักตัวนี่ อาจารย์พร มีหาเนาะ มี7มี0มี5มี7แล้วก็มี2แล้วก็มี3เนาะ73แล้วก็025 025แล้วก็6753 6 7 6 7 5 3 1 2 3 4 5ค่ะ ก็พิจารณาดูนะคะท่านเขียนไว้ชัดเจนนะคะมาบนล่างนะคะเลข3หางก็มี0 03แล้วก็23แล้วก็53จ้ะ นะคะ ทีนี้ก็มาเลขของหลวงพ่อพรเอาพระอาจารย์มีเซนส์ก่อนนะคะ พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะงวดนี้ท่านให้มาแล้วนะคะ ท่านให้มาแล้วค่ะ แต่งวดนี้สาวดำเขียนให้แล้วให้เลยนะคะนี่ท่านให้มา603สาวดำอันนี้สาวดำเขียนนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันก็เลยเขียนให้นะคะ
มันมีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้นเชียวหรือ
903 นะคะพิจารณาดูนะคะหากว่าท่านชื่นชอบ
เรื่องนอกล้อเราไม่เห็นรู้สึกอะไรเกี่ยวข้องกับเราด้วยหรือ
หากว่าท่านชื่นชอบก็จัดเลยนะคะไม่ต้อง ลังเลใจนะคะถ้าเราชอบนะคะ จัดเลยค่ะงวดนี้ พิจารณาดูนะคะ ท่านให้มาหางเดียวข้อล่อเลยจ้ะ <laughs> เนี่ยท่านให้มาแค่นี้นะคะสาวดำเขียนให้นะคะ903กับ63เนี่ยค่ะนะคะ นี่เป็นเลขหลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรกับงวดที่แล้วของท่านเข้าเต็มๆนะคะ52เลขมี3หางเท่านั้นนะคะเลขหลวงพ่อพรนะคะ สวัสดี วันนี้เราก็จะได้เลขแม่ย่าศรีดาจันทร์ที่ท่านมาเขียนให้วันที่สาวดำจะไปหาเจ๊แดงนะคะ เราแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ท่านมาเขียนให้แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้สาวดำกลับจากงาน กุศลนะคะงานบุญพเวทที่วัดบ้านเจ๊แดงค่ะ นะคะก็ได้มีหมอลำกลอนประยุกต์แล้วก็มีเย็นจิตพอทีวีสนุกสนานกันนะคะ แล้วก็สาวดำก็ แม่ย่าท่านมาเขียนให้นะคะ มาเขียนให้แต่ทีนี้ตอนขากลับสาวดำกลับนี้ มันดึกใช่ไหมคะสาวดำก็ง่วงมากมาไม่ไหวนะคะประมาณ5 ทุ่มแล้วเลยขอนแก่นมาจะเข้าบ้านไผ่อะนะคะ ก็เลยเลี้ยวไปเติมน้ำมันที่ด้านซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้ากรุงเทพมันจะเป็นปั๊มอยู่ซ้ายมือนะคะ สาวดำก็เลยไปจอด ซื้อฮอทดอกมาให้ยาย่า เรียบร้อยนะคะให้ยาย่ากินเสร็จแล้วสาวดำก็เลย เอนเบาะแล้วจะนอนไปไม่ไหวง่วงนะคะง่วงเราอายุมากแล้วมันง่วงจริงๆกับง่วงแล้วลืมตาไม่ขึ้นเลย ก็เลยนอนพอนอนเนี่ยนะคะก่อนจะนอนก็ล็อกประตูแล้วก็หมุนกระจกลงทั้งสี่ประตูนะคะ ลงประมาณแค่เอานิ้ว ชี้แหย่เข้าไปได้นี่แหละ แล้วสาวดำก็หลับแล้วก็ฝันค่ะ ฝันมีผู้หญิงมาร้องบอกว่า ออก ออก ออกคันนี้ออก บอกพอจะไป3ว่าอย่างเงี้ย ก็แล้วก็ไปเลยสาวดำก็สะดุ้งตื่นนะคะ สะดุ้งตื่นมองหารถคันไหนไม่มีสักคันเลยอยู่ในปั๊มมีรถสาวดำคนเดียว <laughs> ที่จอดอยู่หน้าเซเว่นน่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างทีนี้แล้วแม่ย่าศรีดาจันทร์ท่านมาเขียนคืนที่จะไปงานเจ๊แดงนะคะ แม่ย่ามาเขียนให้ นะคะอ่ะเขียนให้เลยนะคะ จะได้ฝันจะได้มาบอกกัน3ตัวเดียวสิไปซื้อใส่หยังล่ะ3ตัวเดียว <laughs> โอ้ย สร้างว่า ฝันได้เลข3ตัวเดียวกับฝันเป็นเนาะโอ้ย <laughs> ฝันได้เลข3มาสั่นโอ้ย บอก2ตัวก็บ่บอกเนาะ ฝันก็บอกให้2ตัวนี่ก็ใกล้พอได้ ซื้อตัว อันนี้เรา ปฏิไปละ3มาสั่น สิซื้อจังไดล่ะพี่น้องซื้อ3ตัวเดียว ไม่ต้องมีครูเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งค่ะไผฮักไผมักไผแพงกะ ซื้อเอาเลยค่ะ ซื้อเลยก่อนอั้นนะคะแต่ว่าจำไอ้ความจำเป็นเนี่ยคือว่าเฮาสิซื้ออีหยังล่ะ แม่นเฮาสิซื้อหยังล่ะเพราะว่าเพิ่นบอก3ตัวเดียว <laughs> โอ้ย แม่ย่าเพิ่นก็มาบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่น อันเจนให้ตัวนี้บัดนี้ไอ้ฝันได้เลข3ตัวเดียวเนี่ยผู้หญิงมาบอก นั่งเขียนไว้ชัดเจนเด้อพี่น้องบัดนี้เฮาสิซื้อจังไดล่ะอันซื้อเพิ่นบอก3ตัวเดียวน่ะเนาะคือพิจารณาเบิ่งเอา สร้างว่าเด้ <laughs> ให้ตัวเดียวก็ให้เป็นเนาะว่าซั่นเนาะ เลขแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นมาบอกแล้วซื้อเอาเด้อพี่น้อง16มีนาน่ะ งวดนี้สาวดำก็สิซื้อคือกันละเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์ ดาจัน เขียนให้แล้ว 16 มีนา ว่าจังได๋ก็จ้างวดนี้สาวดำสิซื้ออีหลีจ้ะ100เลย ขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเขียนให้แบบนี้ล่ะค่ะเพิ่นมาเขียนให้607ค่ะ มานี่นั่งเลยไปเขียนเพิ่มน่ะคือ907คือจังว่าอัน ไอ้มันเคยออกคือจังเลขอันพระอาจารย์มีเส้นงวดเมื่อกี้นี่แหละเพิ่นให้มานั่นเพิ่นให้5เพิ่นให้952ค่ะ บัดนี้ผู้ไปซื้อก็ซื้อแต่952โอ้ย ไอ้952อัน6ก็บ่กลับนี่ค่ะนี่มันเป็นหลักฐานมาแล้วเนี่ย นางเว้าอยู่เด้นางว่าสิซื้อนะ บัดนี้นางว่าสิเขียนเนี่ยนางบ่กล้าเขียนนางเลยว่าโอ๊ยบ่กล้าเขียนของเพิ่นบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่น บัดนี้มันออก652เห็นบ่ค่ะตรงๆเลยนี่นางเขียนเมื่อวานนี่ดอกว่าโอ้ยเนาะว่าสิคันนางเขียนจังซี่ก็สิมีคนซื้อนำอยู่เด้เนาะ ดีบ่ดีก็ถูก3ตัวตรงพู้นแล้ว ขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องนั่นเนี่ยมีตัวอย่างอยู่แล้วนี่เบิ่งดูอันประเภทที่บ่กลับนี่ ไอ้ประเภทที่บ่กลับหัวกลับหางนี่บัดออกมาแล้วโอ้ย6กับ9ตัวเดียวกันน่ะส่วนมากสิเป็นจังซั่นเนาะ โอ้ย6กับ9ตัวเดียวกันน่ะส่วนมากสิเป็นแบบนั้นคนนะ บ่ว่าเขาว่าเฮาล่ะ ส่วนมากโอ้ยเนาะคันเฮาเขียนไว้ให้ เพิ่นคืออันเพิ่นมี659กับ952แล้วก็652ก็สิว่าจังซี่เด้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกคนเด้อพี่น้อง กับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ